ตังโตโอชามาแล้วจ้า มาพร้อมร้านเด็ดร้านอร่อยอีกเช่นเคย วันนี้มากับเมนูไก่ย่างร้อนๆ หอมๆ ไปเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ ให้ตังโตโอชาในทุกๆ ช่องทางด้วยนะจ๊ะสำหรับเมนูไก่ย่างที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ ร้านไก่ย่างปรีชา ไก่ย่างเจ้าดังเจ้าในตำนานกว่า 50 ปีเลยนะ ไก่ย่างร้านนี้เนี่ยไม่เหมือนใคร เพราะว่าเครื่องเทศที่หมักในตัวไก่ เรียกว่าใส่มาแบบเต็มๆ ไม่ห่วงเครื่อง เพื่อให้กลิ่นหอมๆ ของเครื่องเทศ แทรกเข้าไปอยู่ในทุกอณูของไก่ทั้งตัว บวกกับฝีมือการย่างไก่แบบขั้นเทพ ที่ใช้ไฟย่างแบบอ่อนให้เนื้อภายในนุ่ม ชุ่มฉ่ำแต่หนังไก่ด้านนอกเนี่ย ยังคงความกรอบ หอมอร่อยแบบถึงรสถึงชาติสุดๆ ไปเลยจ้า และยังได้รสชาติน้ำจิ้มไก่และน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านเนี่ยคิดค้นสูตรเฉพาะที่เคี่ยวเองทุกๆวัน ก็เพิ่มความอร่อยความกลมกล่อมได้อีกหลายเท่าตัวไปเลยนะสำหรับร้านไก่ย่างปรีชาเนี่ยเขาอยู่ปากซอยอิสรภาพ 44 หรือใกล้ๆกับโรงพยาบาลธนบุรีนั่นเอง หรือถ้าจะสั่งแบบกลับบ้านก็สามารถสั่งไรเดอร์หลากสีได้เช่นกันนะจ๊ะ และสุดท้ายสำหรับเคล็ดไม่ลับทำแล้วรวยของที่ร้านไก่ย่างปรีชาก็คือ ความเชี่ยวชาญในการย่างและหมักไก่ ซึ่งการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจได้นั้นเนี่ยความเชี่ยวชาญความรู้ที่แท้จริงในงานที่ทำก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จ เหมือนอย่างที่ร้านไก่ย่างปรีชา ที่แม้จะขายแค่ไก่ย่างอย่างเดียวมาตลอด 50 ปี แต่ก็ยังยืนหยัดมาได้และกลายเป็นร้านไก่ย่างในตำนานแบบในทุกวันนี้นี่เองนะจ๊ะ วันนี้ขอไปกินไก่ต่อแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า